ค่ะเข้าสู่เดือนที่ 2 ของการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วนะคะ ซึ่งททท.ก็มีการเร่งประชาสัมพันธ์ค่ะ กิจกรรมการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเพื่อสร้างความเชื่อมั่นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะว่าสามารถใช้ชีวิต 14 วันได้อย่างมีความสุขกับหลากหลายกิจกรรมท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ๆ ควบคู่กับความปลอดภัยค่ะ ก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้ไปท่องเที่ยวในจังหวัดอื่นๆต่อได้ค่ะ การเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์โดยจะต้องพักอาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ต 14 วัน ก่อนที่จะเดินทางไปยังจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยได้ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ค่ะ จึงได้เสนอเส้นทางท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมกับนางฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านสินค้าท่องเที่ยวและธุรกิจการท่องเที่ยวททท.ลงพื้นที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนภูเก็ตค่ะ ทั้งเรื่องของความเชื่อการแต่งกายการค้าขายและอาหารซึ่งก็มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเพื่อให้ได้สัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำเพื่อให้ผู้ที่จะต้องมาพักอาศัยอยู่ในภูเก็ต 14 วันนั้น มีทางเลือกค่ะ